สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะมารีวิวผัก ไปซื้อผักคุณยายที่ตลาดมาค่ะวันนี้ นี่นะคะ ก็มีมะนาวค่ะ มะนาว ถุงละ20 บาท มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูก20 บาท มะนาวถูกแล้ว แล้วก็ต้นกุ้ยช่ายสดๆเลยค่ะกำใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนี่ เพิ่งจะตัดมาสดๆเลยนะเนี่ย10 บาท ชะอมค่ะ10 บาท หน้าหนาวความจริงชะอมมันแพงนะ เยอะเนี่ย10 บาท เดี๋ยววันนี้จะตำพริกกะปิกินกับผักสด ผักชี10 บาทค่ะกำเบิ่มๆเลย ต้นหอมก็10 บาท เดี๋ยวจะมากินกับน้ำพริกกะปิค่ะ กินแล้วลมหายใจสดชื่น ป้องกันหวัดด้วย ผักกาดสลัด หัวนี้40 บาทค่ะ นี่ เดี๋ยวแค่จะตำพริกกะปิกินกับผักสดๆทุกอย่างเลย เนี่ย ต้นกุ้ยช่ายเนี่ยกินสดอร่อย ชะอมก็กินสดได้ผักชีก็กินสด ต้นหอมก็กินสด แล้วก็มีมะเขือเจ้าพระยา20 บาทนี่น่าจะกรอบนะ พริกซุปเปอร์ฮอต20 บาทค่ะ ของคุณยาย นี่นะคะ เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ผักสดๆจากตลาดปราณบุรีของคุณยายค่ะ ผักถูกนะ ต้นหอมกำละ10 บาทกำเบลอ